เริ่ม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรวยพาเฮงสิพามาจุดธูปช่อง Music Channel เด้อ กดติดตามกด Subscribe นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อมาสิพามาจุดมา
เพื่อเป็นแนวทางครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งครับ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทำพิธีก่อนครับท่องคาถาทำพิธีก่อน
หาก่อนสิเฮ็ดเด้อเฮาก็
เขย่าเลือกก่อนครับ
เขย่าบ่ได้เบิ่งเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่ศาลเด้อพี่น้องเด้อ เด้อปู่เด้อ
พอเด้อ
รักสมรักษาอะสิจ้างนางรำมาฟ้อนเด้อ
มันมานเด้อ
ถึกหนักๆโลด เพียง
ลอตเตอรี่หลายๆใบเลย
ง้างออก
จุดแล้วก็เสียบนั่นแหละ
มัน
โอ้
จะลมไหม
มาล่มนะใบไม้ยังบ่ติ่ง ทำส้มมังน้ำเลย
โอ้ยลม
ล่มอยู่ปะ
อยู่ทางนอกมันลม
ล่มบ่เสียนเนาะ
ลมแห้ง
ลมมันพัดครับ
ลมพัดไฟมันบ่ติด เลยจุดเทียนเอา
ใส่เทียน ลมมันแห้งครับ
อันนี้ยี่ห้อสงสัยแถมกับธูปมั้ง
ตัวนี้ของวัดทูบ
เด้
วัดเตี้ยทูบ
ที่แม่ว่าซื้อธูปบ่เห็นบ่จุดจักเทียว่ามันอีหยังวะนะ
นี่แหละเป็นตัวจีนแม่นนี่ไม่มีรูปไอ้ใคร
มีรูปไอ้ไข่
ตอนนี้ละตัวที่ให้โชคเข้า
แม่น
เฮงเฮง
แห้ง
ปูเด้อเฮงเฮงเนี่ยเด้อครับ
นี่ซ้ำนี่เอาได้ไปเนี่ย
เป่าจะหน่อย พอละดับเลย โอเคครับโอเคครับเบิ้งครับเฮ้า มารอลุ้นกันครับ
ถอดเท้าก่อน
ถอด
ท่องคาถากันเด้อพี่น้องเด้อ
รองเท้า ถอดรองเท้า
หันหน้าไปทางทิศเหนือเด้อนี่
ครับ
หันใดทางใดออกเนาะ
ทั้งภาษาจีนมาทางเฮา นั่นละ รอเบิ่งเด้อครับเด้อ
จะปูเด้ อเจ้าที่เอ้ยแถวนี้เด้อ ที่ได้ลำแท้บ่งวดเนี่ยเอาสิจ้างนางลำ
ดวง
มาลำถวายเลย
ไผ่ดวงมันเด้อครับเด้อ
เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ดูครับ กำลังจุดนะครับเด้อเจ้าแม่รวยเด้อครับ
กำลังจุดเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นช่วยกันเด้อบัดที่นี่
เขาพร้อมกันนะเขาพร้อมกัน
รอพี่น้องเด้อ
เพื่อเป็นหานั่ง
หานั่งห่มสักก่อนเด้อรอพี่น้องเด้อรอสักพักหนึ่ง
เจ้าแม่ไปนั่งหลบห่มกันครับ นั่งคุยกับท่านผู้ชมอยู่ห่มครับ
รอลุ้นช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยฮ้อน
งอน
เอ้ย เจ้าแม่นั่งหลบห่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้งวดวันที่16ธันวาคมบ่
แมน
วันที่16เนาะ
ครับงวด16 ธันวา
มันสิส่งสิส่งท้ายปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
คม
ปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อ เฮาก็สิได้เงินกลับบ้านปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ถ่ายทำมือใดบอกท่านผู้ชมด้วยมือนี่ วันเวลามีบอลได้กะ
มื้อนี้ วันที่
วันที่10
วันที่10วันศุกร์มื้อนี้เด้อพี่น้อง วันที่10มีโอกาสซื้อหลายมื้ออยู่
วันที่10ธันวาคมพ.ศ. 2564นะครับเด้อ
คันเห็นล่ะฟ้าวไปหาซื้อ
พูดนะเย่ๆแล้วพูดนะมีคนถือแล้วทั้งหมด <laughs> มิวสิก
มีคนเฮไปถ่าแล้วพุ่นน่ะเอ้ยเจ้าของช่อง Music Channel <laughs> โอ้แต่อยากหัวเนาะภาษา
อ๋อ ลมพัดวีวีครับพุ่นต้นไม้
ภาษา เราไปดูไหมมันจะเห็นเจอหรือยัง
ไป เบิ่งดูพาธรรมส้มไปเบิ่ง
ไป
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงสิบ่ายเลยครับ
แดดกำลังเปรี้ยงๆแต่ว่าหน้าหนาวใครอยู่ดอก
ณเวลา ตอนที่มันเฮงๆครับก็คือเวลานี้ครับ
แมน
พระอาทิตย์ตรงหัวครับ เห็นไป
โอ้บ่ชัดเว้ย
ทำส้มมึงดู ทำส้มมึงนะครับเด้อดวงไผ่ดวงมันเด้อครับเด
ดว้งไฟดวงมัน
อ
ตัวแรกออกมาสิเป็นอีหยังเนาะ
ตากล้องเห็นเป็น3นะครับเด้อ ทำส้มเห็นเป็นอย่างกระสร้างครับ
เพราะว่าตัวนี้สิบังไว้ซะก่อนคืองวดก่อนนั่น โอ้ย เบิ่งเจนึงผัดคืออันเลข3อยู่เบิ่งเจนึงผัดคือ4แล้วแต่ตาไผตามันเด้อพี่น้อง
ดวงไผ่ดวงมันแล้ว
บ่3กับ4 2ตัวนี้ละ
ให้พี่น้องเบิ่งนำ3พักครับ
เอาบัดทีเนี่ย ตัวแจดมาแล้วตัวแจด
มาแล้วครับ
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
มาแล้วครับมาแล้วครับ รางวัลที่1มาแล้วครับ
อ่ะ3กับ3เนาะ เนาะปูเนาะ
บ่รางวัลที่1กะรางวัลโตท้ายครับ
โอ้รางวัล3ตัวเลขท้าย
กระเดาเอาแล้วเนาะอีก3ตัวน่ะ
เดาเอาเลยเนาะ
ซื้อเดาเอาแล้วมันก็ถือเองมัน
3ตัว ท้ายก็ได้เหรอ ทั้งหน้ากับซุ่มเอาจ้ะพี่น้อง
แมน แล้วก็ถือเองมัน
ซุ่มเอา
แล้วก็ถือ6ตัว
แม่นแล้ว
ตากล้องเคยถือ6ตัวแล้วนะครับ
เออ
รางวัลที่4ครับ
เออ
บัดทีนี้จะเอารางวัลที่1ด้วยครับบาทนี่
เออ
ตัว2กำลังมาแล้วครับพี่น้องครับ หัวกำลังโผล่ครับ
เอา ตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังโผล่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ตัวไหนเนาะ เสียบจำโพดบ่เหรอ
อ่ะ
เสียบจำโพดบ่
เขาไม่เสียบจำ
เออ มันสิบ่เห็นตัวก้น
เห็นแล้ว
แม่นอยู่
ตัวท้ายมันจะเป็นตัวเดา
เออแม่น
ตัวเฮง
เพราะ เออตัวเองเพราะว่าจะบังไว้ตัวหนึ่ง
ตัวเฮง <laughs> ตัวเฮงใครเฮงมัน
ห่วยมันคือ38เถอะเนาะบัดนี้เลขรถมึง <laughs>
โอ้
โอ้ยคักระบาดนี่นะคักแท้เนาะบัดนี่นะ
สิบ่คักแม่งพี่น้องเอ้ย รถแห่งเปลี่ยนยางมาบ่เนี่ย
เออรถนี่เปลี่ยนยางใหม่ๆบัดนี้เนี่ยโอ้โธ่โอ้ยลูกไส้เขียวปื้ออีหลีพุ่นน่ะ
เปลี่ยนยางเปลี่ยนโชคบ่เนี่ยโอ้ย ปวดแล้วครับเบิ่งนะครับทะเบียนรถครับ
เอ้ย
โอ้
แม่ย่านางเจ้าเขียวปื้อ <laughs> เออรถไปเปลี่ยนยางมาใหม่ๆพี่น้องเบ้ยชัดแจ๋วเลยบัดนี้น่ะ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน นะครับ
เออ ชัดแจ๋วเลยกับเรียกรถน่ะ
38ครับ
เออ
เลขทูปกับ38ครับ
เออคัก ถือกเด้อปู่เด้อ ก็สิได้ลำถวายอีหลีได้อละงวดนี่เนาะ บัดลำถวายก็สิทายอีกเด้อปู่เด้อ <laughs>
<laughs>
เอองวดก่อนถือกหน่อยโอ้ยมันจ้างบ่ได้เด้อปู่เด้อถือกหน่อยนั่น
แมน
เอาจังๆโลดรางวัลที่1ที่2ก็ว่าไป
ขอหลักแสนได้ปูเอ้ยว่าเถอะ
ขอหลักแสนจังสิได้จ้างถือกหลักหมื่นมันจ้างบ่ได้เด้ตั้งแต่จ้างผู้หนึงเขาก็เอาเป็นหมื่นล่ะ
<laughs> หลักแสนก็หลักล้านได้ว่าเถอะ
เออกับหลักล้านเด้อปู่เด้อ เนี่ยก็สิลำนี่ละก็สิถ่ายทอดอีกปู่ก็สิดังๆไว้บ่อึดแต่คนมาไหว้ละบัดนี้
สิว่าขูดเต็มอยู่บนน้ำร้อน
<laughs> สิบ่ขูดเต็มบ่เนาะบัดที่ไหนปู่เอ้ย
หลวงปู่สิบ่ได้ทาแป้งเต็มบ่มันถึงวันนี้
เอ้ย ชัดแจ๋วเลยบัดที่ไหน
อ้าวบาทนี่
ตัวที่3กำลังโพ
เต็มเต็มเต็ม
เต็มเลยอาเชิดเลยแม่ซื้อไว้อยู่ได้ละใบหนึ่ง
เอ้ยนั่นแหละมันคักอ่ะ
เออ เพราะว่างวดก่อนน่ะก็ซื้อ83แต่ว่าไปออก82
<laughs> แม่นดู
งวดนี้เต็มๆเลยงวดนี้
บ่หัว7กับ3แล้ววะน่ะ
เออเห็นแล้วเห็นหัวแล้วพี่น้อง
เบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
รอลุ้นพี่น้องใกล้แล้ว
โผล่ไปโผล่ไป
โอ้แล้ว
โผล่อีก
เออรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมันคือเรียกเจ็ดเถอะละบัดนี้
แมน เบิ่งเอาได้อพี่น้องเอ้ย เว้าดังบ่ได้มันผิดกฎของ YouTube ครับ
ว่าเอา
เอา
38
833 338 383ประมาณนี้ครับเบิ่งเอาครับ
โอ้ยแฮงคักบัดที่น่ะ โอ้ยเลขรถ
ตัวไผตัวมันครับบาท
338อ่ะ
คือจะออกครับเสียไป
คือสิออกคักแท้เนาะ 3ตัว
รางวัลที่หนึ่งสิว่า6338บ่พี่น้อง
เอ้ย
ตรงกับเลขรถเลยเบิ่งเอาเลยครับ
6338สวัสดีค่ะ อันเขามาเบิ่งแล้วกดติดตามกด Subscribe นำเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอาคักๆโลดพี่น้อง ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเบิดก่อนเด้อ กดติดตามกด Subscribe เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อจะได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปช่อง Music Channel เด้อค่ะเด้อขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้ออ่ะเฮงๆรวยๆกันทุกคนทั่วหน้ากันทุกคนเด้อสวัสดีค่ะ
โอเค สาธุ